ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านหลังแรก พร้อมแคมเปญพิเศษดีๆที่ราคาเข้าถึงได้ ทำเลดี เดินทางสะดวก และได้มาตรฐานโครงการจากแสนสิริ นี่คือโอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด สิริเพลส เพชรเกษม–สาย 4 ทาวน์โฮมคุณภาพบนทำเลศักยภาพฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ สิ่งที่สำคัญคือแคมเปญพิเศษมากๆ เหลือเพียง 3 ยูนิตสุดท้าย โซนใหม่ ทำเลส่วนตัว ใกล้สวน ลดสูงสุดถึง 700,000 บาท ราคาเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาท ถือเป็นหนึ่งในทาวน์โฮมจากแสนสิริที่ราคาเข้าถึงง่ายที่สุดสำหรับคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆ สิริเพลส เพชรเกษม–สาย 4 ออกแบบภายใต้แนวคิดทาวน์โฮมที่เข้าใจชีวิตคนเมือง ดีไซน์ทันสมัย ฟังก์ชันลงตัว เน้นพื้นที่ใช้สอยที่ใช้งานได้จริง เหมาะกับทั้งครอบครัวเริ่มต้น คู่รักวัยทำงาน หรือผู้ที่กำลังมองหาบ้านหลังแรก โครงการตั้งอยู่บนทำเลเพชรเกษมพุทธมณฑลสาย 4 เดินทางสะดวก เชื่อมต่อถนนเพชรเกษม ใกล้รถไฟฟ้า MRT พุทธมณฑลสาย 4 เพียง 1.9 กิโล ใกล้ถนนบรมราชชนนี สามารถเดินทางเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองได้อย่างคล่องตัว ใกล้ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล สถานศึกษา และแหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตัวบ้านเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น จัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว ฟังก์ชันภายในบ้านประกอบด้วย พื้นที่นั่งเล่นกว้าง โปร่ง โล่ง โซนรับประทานอาหารที่ใช้งานได้จริง ห้องนอน รองรับการอยู่อาศัยของทั้งครอบครัว ห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วน ที่จอดรถภายในบ้าน ตอบโจทย์การอยู่อาศัยในชีวิตประจำวัน ทั้งการทำงาน การพักผ่อน และการใช้เวลาร่วมกัน โครงการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย ด้วยพื้นที่ส่วนกลางที่เพียงพอ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ช่วยให้คุณและครอบครัวใช้ชีวิตได้อย่างอบอุ่นในทุกวัน สิริเพลส เพชรเกษม–สาย 4 เหมาะสำหรับคนทำงานในโซนเพชรเกษม บางแค พุทธมณฑล คู่รักที่กำลังวางแผนมีบ้านหลังแรก ครอบครัวที่ต้องการบ้านคุณภาพในงบประมาณที่จับต้องได้ โดยเฉพาะยูนิตโปรโมชั่นนี้ ถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ และสำหรับใครที่สนใจแต่กังวลเรื่องการขอสินเชื่อ เราเสนออีกหนึ่งทางเลือกผ่านแพลตฟอร์ม Juzmatch ซึ่งช่วยให้คุณสามารถผ่อนตรงผ่านแพลตฟอร์มได้ตามเงื่อนไข สามารถวางแผนการมีบ้านอย่างยืดหยุ่นก่อนยื่นกู้กับธนาคารในอนาคต เป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนอยากมีบ้าน แต่ยังไม่พร้อมกู้ในวันนี้ โอกาสดีแบบนี้มีจำนวนจำกัดเพียง 3 ยูนิตเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาท หากคุณไม่อยากพลาด สิริเพลส เพชรเกษม–สาย 4 ลงทะเบียนนัดชมโครงการได้ทันที สแกน QR Code บนหน้าจอ แอด ID Line เพื่อติดต่อทีมงาน หรือโทร 062-042-6558 ทีมงาน Land N Cottage พร้อมให้คำปรึกษา และดูแลคุณตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่คุณมีบ้านเป็นของตัวเองครับ